ขนมจีบ
ขนมจีบใช่ไหมครับอ้าวร้อนๆเลย
น่ารักขนมจีบ
ว้าวนะครับตอนนี้น้องปลัดนะครับมาขายขนมจีบกับคุณแม่ใช่ไหมครับขายที่ไหนครับอย่าเพิ่งร้องสิลูก เออไปนั่งที่วะ
ร้องอะไรตอนนี้
เอ้นั่งเนี่ยมันคันไม่เอาก็ยืนเกาไป อืม
เอ็น่ะ
อืม นะ
คนได้
น้องปัดน้องปัดเกาให้น้องหน่อยสิเอาให้พี่ปัดเกาให้ นะ
ให้น้องให้หนูเกาหนูไม่ชอบ
อืม นะครับ
อ่าใช่
อืม
อ่านั่นน่ะสามีไปทำงานให้ถือไป
อะไร
ถามมาพูด
เดี๋ยวผมโพสต์ขายก่อนแล้วก็หิ้วตามออเดอร์ไป
ใช่
สิบยี่สิบถุงยี่สิบกล่องก็ น้ำจีบร้อนๆไหมสิบบาท
เอาให้น้อง
แก้ว น้องเดียวมาก็ว่าดูยังไง
อืม เอ่อสัมภาษณ์หน่อยครับมาทำอะไรกันครับสองคนนี้ มาขายขนมจีบใช่ไหมครับ
ใช่
เอาครับตอนนี้ เรามาขายขนมจีบสามปอใช่ไหมครับ อืมเอาละครับ เดี๋ยวมา มองกล้อง
เรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับเรา
มันไม่เห็นเนาะ
อ่านะฮะ
ดัง แล้วหนู
อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเซลซูมกล้องไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้เราครอบครัวเนี่ยมาขายขนมจีบใช่ไหมครับ
ใช่
ขนมจีบยี่ห้อของพวกเรายี่ห้ออะไรครับ
ดี นี่น้องตัวน้องก็น้ำจี
อ่านี่ไงขนมจีบสามปอนะครับ
ก็น้องมันทำ
น้องน้องนั่งสิครับน้องอย่าบังสิ นะฮะ
อ่า
น้องนั่งบนเก้าอี้
เจ็บแล้วอยากถ่ายแล้วมันพูดแล้วว่า
นะฮะ อ่ะตอนนี้ อืม <laughs> อืม ขายของที่จะมาทะเลาะกันแต่พ่อนี่ <laughs> โอ้ ขายขายที่ยืนขายยืนเต้นด้วย นะครับน้ำจีบสามปอ เอาแล้วครับถึง เต้นท่าดีๆเปื้อนไหมอย่างนี้เปื้อนไหม นะครับ ไงบ้าง ขายได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ <laughs> ตอบตรงๆแม่ตอบตรงมากไม่มีอ้อมค้อม นะขายได้เยอะนะ นะครับไม้สิบบาทอย่าเล่นครับนี่ทำไมเล่นอะไรเนี่ย ฮะ ตีมือเลยให้ซื้อให้มากินมันเล่น นะนะครับขายขนมจีบสามปอ ครับร้อนๆครับนึ่งร้อนๆเลยนะครับ อ่ะใครจะขึ้นไปบ้านกับพ่อ
ทำอะไรอ่ะ
อืม